เชิญครับแอดครับ
ค่ะ ค่ะค่ะกราบขอบพระคุณค่ะค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพยิ่งค่ะกราบครูทุกทุกท่านค่ะเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะค่ะอาแอดก็ขอโอกาสสอบถามแล้วกันนะคะ
ครับ
ค่ะเออคืออาแอดเนี่ยมาสังเกตหลายครั้งแล้วนะคะ ว่าเวลาตื่นนอนตอนเช้านะคะ เออสักประมาณ
ครับ
ตี ตีบางครั้งก็ตีสองกว่าๆบางครั้งก็ตีสามนิดๆนะคะ อาแอดเออ ปัสสาวะ นะคะออกมาเนี่ย น้ำมันจะค่อนข้างใส แล้วก็มาก
ครับ
นะคะ และหลังจากนั้นเนี่ย แอดก็ เอ่อไม่ได้ดื่มน้ำนะคะ ก็อาจจะไปเอ่อส่งการบ้านโรงเรียนของหนูอะไรเสร็จนะคะ
ครับ
นะคะแล้วก็ก่อนอาบน้ำเนี่ยแอดก็จะมาเข้าห้องน้ำปัสสาวะอีกครั้งหนึ่ง ครั้งที่สองเนี่ยเวลาปัสสาวะออกมาเนี่ยนะคะจะรู้สึกว่าสีอ่ะมันจะเข้มขึ้น
ครับ
นะคะมันเข้มขึ้นอาจจะมากหรือน้อยเนี่ย ตามแต่แต่ว่าสีมันจะเข้มขึ้นกว่าครั้งแรกก็เลยสงสัยว่า ทำไมครั้งครั้งแรกที่ปัสสาวะกับครั้งที่สองปัสสาวะ นะคะ
ครับ
สีมันต้องต่างกันคะทั้งๆที่ยังไม่มีอาหารอะไรใส่ไปเลยค่ะ
อ๋อครับ เดี๋ยวผมจะ รบกวนพี่น้องนะครับ มีท่านใดจะมาคลายทุกข์ใจให้กับอาแอดของเรานะครับ เรื่องเกี่ยวกับปัสสาวะนะครับ ว่าปัสสาวะครั้งแรกเลยนะครับ ปริมาณเยอะมากแต่ใส ครั้งที่สองนะครับปริมาณไม่มากแต่ว่ามีสีเข้มข้น แต่ว่าอันนี้ถ้ายังไม่มีใครมาตอบเดี๋ยวผมตอบให้นิดนึงก่อนก็ได้นะครับเนื่องจากว่าตอนที่อาแอดตื่นขึ้นมาเนี่ยปริมาณของปัสสาวะเนี่ยมันจะมีค่อนข้างเยอะมาก นะครับเหมือนเราออกมาเนี่ยเยอะมากเลยคราวนี้เนี่ยปริมาณเขาเยอะเขาก็เลยจะมีความใส นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยไตเราเนี่ยก็จะกรองพอกรอง น้ำออกมาเนี่ยเขาจะเอาน้ำออกจากร่างกายนะครับไตมีหน้าที่กรองน้ำเอาของเสียออกจากร่างกายพอหลังจากน้ำส่วนใหญ่เนี่ยออกไปแล้วคราวนี้เขาก็กรองมาใหม่ พอกรองมาใหม่เนี่ยผมก็คิดว่าเนี่ยสีหรืออะไรเงี้ยในปริมาณที่น้อยเนี่ย มันก็เลยอาจจะเข้มข้นนิดนึงของผมก็เป็นเหมือนกันครับแล้วก็หลังจากที่ตื่นนอนแล้วเนี่ยก็ปัสสาวะเยอะนะครับและหลังจากนั้นอีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งผมก็ปัสสาวะอีกนะครับก็ปริมาณน้อยลงเหมือนกันแต่ผมไม่ได้สังเกตสีถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็มีปริมาณที่ก็ยังเยอะพอสมควรมีความรู้สึกว่าไตเราเนี่ยทำงานดีแล้วก็เขาก็พยายามกรองอะไรพวกนี้ออกไปนะครับแต่ว่ารสชาติ รสชาติของปัสสาวะที่ผมลองชิมดูนะครับไอตอนเช้าเนี่ยที่ทานครั้งแรกเลยเนี่ยก็ใสอย่างที่อาแอดว่านั่นแหละ ก็รสชาติก็ดีนะแต่เขาบอกว่าไอตัวเนี้ยมันจะมีเมลาโทนินด้วยมันจะทำให้เหมือนกระตุ้นการอะไรอ่ะการปรับเวลาของเราเนี่ยทั้งวันเนี่ยมันจะดีขึ้น นะครับผมเคยฟังอ่า อะไรนะ เอ่อเดี๋ยวผมลืมชื่อไปแล้วนะครับอ่าท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านอ่าปัสสาวะเนี่ยนะครับ แล้วก็ ไอปัสสาวะครั้งแรกเลยนะจะดีแต่ครั้งที่สองเนี่ยก็ก็ยังดีนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าน้ำมูดเน่านี่ก็ถือว่าเป็นยาอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้นะครับทั้งกินทั้งดื่มทั้งทาผมเนี่ยล้างตาเนี่ยด้วยนะครับปัสสาวะนี่นะครับก็ทำให้ใสดีแล้วก็รู้สึกว่าสุขภาพโดยรวมก็ดี เดี๋ยวยังไม่มีใครเข้ามาตอบเลยนะครับก็จะมีมาคุณพจน์ว่าไงพอจะมีอะไรไหม
ครับอาแอดแล้วมันเป็นทุกวันไหมครับเวลาช่วงแรกๆเนี่ยครับที่เราปัสสาวะเยอะเนี่ยครับ ครั้งแรกเนี่ย
เออ เออถ้าถ้าเอ่อถ้าปัสสาวะครั้งแรกเนี่ยส่วนใหญ่จะเยอะทุกวันนะคะค่ะ
ครับ
แต่พอครั้งที่สองเนี่ยคือคือคือสงสัยว่าเอ๊ะทำไมสีมันถึงต่างกัน ต่างกันระหว่างครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองนะคะ อย่างนี้นะคะทั้งทั้งที่ว่าเออโอเคครั้งแรกมันใสไงฮะแล้วก็เราก็ยังไม่มีการใส่อาหารไปเลยระหว่างหนึ่งไปสองอ่ะใช่ไหมคะเรายังไม่ใส่อาหารไปเลย
ครับ
คือแอดคิดว่าเออถ้าเกิดว่าตามความเป็นจริงอ่ะถ้าสีมันเข้มเนี่ยโอเคมันก็เกิดสภาวะร้อนแต่ถ้าเกิดว่าเราในกรณีที่ถ้าเราใส่อาหารริดร้อนไปโอเคเราเข้าใจอยู่เข้าใจได้อยู่แต่แต่อันนี้เรายังไม่ได้ใส่อาหารลงไปเลยอะไรอย่างนี้นะคะแต่ทำไมมันถึงเหมือนกับว่า มันเป็นร้อนนะคะเป็นสภาวะร้อนนะคะเพราะสีมันเข้มอย่างนี้นะคะ
ครับก็ในส่วนส่วนส่วนตัวผมเนี่ยนะครับบางทีถ้าเกิดข้างในเราเนี่ยอ่ะนั้นเดี๋ยวให้พี่บีได้กันนะครับอ่ะพี่บีมาอ่ะพี่บีตอบเลยครับ อ่ะพี่บีเปิดไมค์ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เอาเชิญเลยครับพี่บี
ขอน้อมกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างยิ่งค่ะ กราบครูค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องค่ะ
ครับ
เจริญธรรมค่ะอาแอด
ค่ะเจริญธรรมค่ะ
ค่ะบีขออนุญาตไม่เปิดกล้องนะคะ เออบีขอสนับสนุนพี่กิ้งค่ะ ในเรื่องของน้ำปัสสาวะ แต่ว่าคือบีรู้สึกว่าอาแอดกังวลในเรื่องของสีเข้มใช่ไหมคะ ต้องถามก่อนว่า
ค่ะ
เออสีเข้มถูกไหมคะอาแอดถูกไหมคะ
ค่ะ
ตั้งแต่อาแอดปัสสาวะครั้งแรกจนถึงครั้งที่สองที่ว่าสีเข้มเนี่ยอาแอดได้ดื่มน้ำหรือเปล่าคะ
ค่ะเอ่อ ส่วนใหญ่แล้วนะไม่ได้ดื่มถ้าจะดื่มนี่ก็คืออาจจะดื่มน้ำปัสสาวะที่ตัวเองที่ตัวเองปัสสาวะออกมานะคะ
ค่ะค่ะคือว่าจริงๆแล้วอ่ะคือบีบีมีเออเคยเหมือนอาแอดค่ะ ก็คือว่าปัสสาวะครั้งแรกใช่ไหมคะก็โอเคปกติแต่ว่าพอปัสสาวะครั้งที่สองเนี่ยสีมันเข้มแต่ว่าบีมานั่งพิจารณาค่ะจากคำสอนของอาจารย์คือว่าบางทีเนี่ย ระหว่างที่เราปัสสาวะครั้งแรกไปจนถึงครั้งที่สองอะค่ะเราไม่ได้ดื่มน้ำ ใช่ไหมคะที่
ค่ะ
ถ้าเราสมมติว่าเราไม่ได้ดื่มน้ำเนี่ยแม้ว่าเราจะดื่มปัสสาวะเข้าไปแล้วค่ะความเข้มข้นของของน้ำอะค่ะและขณะเดียวกันในการที่เราได้แบบทำกิจวัตรประจำวันนะคะการทำกิจกรรมกิจเอ่อกิจวัตรประจำวันเนี่ยร่างกายของเรามันยังต้องการน้ำอยู่อย่าลืมนะคะว่าน้ำกี่ส่วนในร่างกายของเรา ร่างกายของเรานี่คือต้องการน้ำมากมากกว่ามากกว่าอาหารถูกไหมคะอย่างที่พี่กิ้งเคยบอกว่าถ้าสมมติว่าเราอดอาหารเนี่ยอดได้เป็นแบบกี่เป็นอาทิตย์บางคนก็อดได้แต่ถ้าเราอดน้ำยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือสามสิบเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยร่างกายเราจะมีปัญหาแล้วหนูมองว่าในขณะเดียวกันก็คือว่ามันก็เช่นเดียวกันของพวกเราอะค่ะแอดถ้าสมมติว่า อย่าง อาร์ แอด หรือ บี เนี่ยถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ดื่มเราดื่มปัสสาวะเช้าไปปุ๊บเนี่ยใสเอ้ยโทษทีนะคะปัสสาวะตอนเช้าใสแต่พอมาครั้งที่สองปุ๊บเนี่ยแต่ถ้าเรามันเข้มเนี่ยอาจจะเป็นว่ากิจวัตรประจำวันที่เราทำอะค่ะนะคะมันอาจจะทำให้ระบบไตอะค่ะมันอาจจะทำงาน เอ่อหนักมากขึ้นนิดนึงนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าแอดลองชิมแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีรสเอ่อเค็มมากหรือว่ามีรสที่ว่ามันโดดเด่นมากหนูมองว่าอันนั้นก็คือก็ให้วางใจเพียงแต่ว่าเราก็แค่ดื่มน้ำตามครั้งต่อไปแล้วก็คอยสังเกตค่ะแอดว่า
อืม
หลังจากที่เราปรับแล้วเนี่ยคือว่าเราตอนเช้าเราถ่ายปัสสาวะออกมาแล้วแล้วเราก็ดื่มน้ำในระหว่างกิจวัตรประจำวันแล้วเราก็ถ่ายครั้งที่เอ้ยปัสสาวะครั้งที่สองเนี่ยแอดลองสังเกตค่ะว่าน้ำเนี่ยน้ำปัสสาวะที่ออกมาเนี่ยมันจะใสขึ้นหรือเปล่าอันนี้บีเชื่อว่าน่าจะใสขึ้นนะคะจากประสบการณ์ที่บีเคยปรับใช้กับตัวเองอะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณ
น้องบี
คุณบีอเมริกานะครับที่มาร่วมคลายทุกข์ ใจให้กับอาแอดของเรานะครับ
ค่ะ
สาธุนะครับ
ค่ะยินดีค่ะแอดไม่ต้องกังวลนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องปกติเลยครับเพราะว่าของผมตื่นมาเนี่ย หลังจากฉี่ครั้งแรกแล้วครั้งที่สองผมก็ยังไม่ได้ดื่มอะไรเลยนะแล้วก็มันก็ฉี่ออกมาอีกนะครับเหมือนกับร่างกายเราเนี่ยกระเพาะปัสสาวะเนี่ยเขาก็จะรับได้ส่วนหนึ่งนะอาแอดพอรับได้ส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยเขาก็จะเหมือนแบบมันมากกว่านี้แล้วมันก็จะไม่ไหวแล้วแต่ไตเนี่ยก็ยังคงทำงานอยู่เรื่อยๆนะ
ค่ะ
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะปลุกเราให้ตื่นมาเข้าห้องน้ำนะแล้วก็มาฉี่ผมก็จะตื่นมาประมาณอาแอดเนี่ยนะครับก็ประมาณตีสี่นะครับแล้วก็พอฉี่ไปแล้วเนี่ย ผมก็ไม่ผมพอผมตื่นตีสี่แล้วผมก็จะไม่ได้นอนต่อละผมก็จะอ่านนู่นทำนู่นทำนี่ไปนะครับเสร็จปุ๊บก็ สักพักหนึ่งอีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ยนะฮะผมก็จะฉี่อีกครั้งหนึ่งคือแล้วก็ไม่ได้ดื่มอะไรเลยนะตอนนั้นนะระหว่างนั้นเนี่ยผมผมสังเกตมาเนี่ย ก็ ประมาณเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้วแล้วก็พฤติกรรมเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอฟ้ามันเริ่มสางแล้วผมก็จะออกไปทำสวนผมก็จะฉี่อีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะไปทำสวนแล้วก็ตอนเนี้ยผมก็จะกิน ฉี่เยอะขึ้นแล้วก็จะออกไปทำสวนก็ มีความรู้สึกว่าอืม อะไรอ่ะ ร่างกายเราอ่ะเหมือนกับว่าไตเขาก็ทำงานนะแล้วก็อยากจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก่อนหน้านี้เขาทำงานมาทั้งคืนไงเขาก็ กรองน้ำออกมาเรื่อยๆพอเสร็จปุ๊บนี่ก็อาจจะเหลือส่วนค้างอยู่เขาก็มากรองอีกนะครับเพื่อที่จะดูดน้ำออกไปจากร่างกายเพื่อให้ร่างกายเราสมดุลนะครับแต่ก็คิดว่าคงไม่มีอะไรละครับอาแอดครับแล้วก็คิดว่าคงไม่ได้เป็นภาวะร้อนอะไรมากมายเพราะว่าสีก็ไม่ได้ต่างกันมากมายเพราะว่ามันไม่ได้เข้มจนแบบเหมือนตอนที่เราเล่นกีฬานะครับอาแอดเคยเห็นไหมครับตอนที่เราเล่นกีฬาแล้วบางครั้งเนี่ยสีแล้วเราจะขาดน้ำมากสีสีตอนนั้นเนี่ยมันจะสีเข้มมากๆอันนั้นน่าจะเกิดสภาวะร้อนเพราะว่าร่างกายขาดน้ำแต่ว่าไอ้ฉี่สองครั้งที่ติดกันเนี่ยผมคิดว่ามันจะเข้มกว่ากันเนี่ยไม่มากหรอกครับร่างกายเรายังปกติอยู่ครับก็ประมาณนี้นะครับอาแอดครับ
ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะชัดเจนค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับผม ครับผมอนุโมทนาบุญกับอาแอดด้วยครับสาธุครับ
ค่ะ สาธุ